สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรวมฮิตสกิดเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนแบบไหนสงสัยแบบไหนดูคลิปนี้จบครับ โอเค อันดับแรกนะครับ มาเริ่มที่ตัวนี้ครับ นี่นะครับ พอสังเกตตัวตัวนี้ให้ดีนะครับ พอเราขึ้นหกปุ๊บ เห็นไหมครับ เครื่องสั่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอขึ้นหกปุ๊บ นี่นะครับ เครื่องมันก็จะสั่นนะครับ ตัวนี้นะครับสกิดหกนะครับ อ่า โอเค ลูกใส อ่า ทีนี้ดูลูกครับ นี่นะครับ ใสมองทะลุได้นะครับ ให้ดูตาทุกหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูกกับเครื่องใช้คู่กันนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ไปอย่างไวเลยครับ ลูกขาวครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องมันจะสั่นอยู่นะครับ มา อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องสั่นอยู่นะครับ พอวางไปปุ๊บ ขึ้นหน้าหก นี่นะครับ เครื่องสั่นเลยนะครับ พอไม่ปุ๊บ อ่า นี่นะครับ ลูกกับเครื่องใช้คู่กันนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็สกิดนะครับ หลายคนชอบนะครับ พกพาง่ายครับ ตัวนี้จะเป็นสกิดลูกเล็กถ้วยน้ำชานะครับ นี่นะครับ ให้ดูตาเลยครับ นี่นะครับ ทำยากทำยังไงแต่เราทำได้หมดนะครับ โอเค แล้วต่อมาครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กล่องกระดาษนะครับ แกะออกมานี่งานเนียนครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกต้องการหน้าไก่นะครับ อ่า นี่นะครับ งานเนียนครับ ข้างในแกะออกมาก็เป็นกระดาษเปล่าๆนะครับ อ่า เป็นเทคนิคนะครับของทางร้านนะครับ อ่า นี่นะครับ ให้ดูนะครับ ขึ้นหน้าไก่ปุ๊บ เครื่องสั่น อ่า โอเคนะครับ วิธีการเล่นก็คือ เช่น อ่ะ อย่างตัวนี้ ปุ๊บ ออกหน้าอะไรไม่รู้ แต่พอปุ๊บ สมมติหน้าห้า อ่ะ ดูเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นหน้าหก เห็นไหมครับ เครื่องมันจะสั่นนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ แอดไลน์มันก็ได้มีตัวแอดนะครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี นะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ อันนี้เฉพาะถึงสิ้นเดือนสิงหาหกหกนี้นะครับ เอาพันไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเก็บปลายทางไปเลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ของทางร้านมีเบอร์เดียวนะครับ ลายเดียวนะครับ